สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับผมวันเสาร์ที่ 4 เดือนตุลาคม 2568 ครับ สำหรับ EP นี้นะครับคลิปเช้านี้ ผมมีในส่วนของ Power Amp เข้ามาใหม่อีกหนึ่งตัวนะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp บริษัทนะครับเป็นตัวยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ ยังมองหาเป็น Power Amp มือ2นะครับตัวนี้เป็น Microtech 3000 VZ นะครับเป็นแบรนด์ของ วาเทค นะครับ Microtech 3000 VZ นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Power Amp ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่าเอา ไว้ขับ เสียงกลางนะครับตัวนี้ขับเสียงกลาง Channel ละ2 Channel ละ3ได้สบายๆนะครับใสมากนะครับสำหรับตัวนี้เป็น Power Amp ภาคจ่ายไฟเป็นระบบ Switching นะครับเป็นแบรนด์ของบริษัท วาเทค นะครับรุ่น Microtech 3600 VZ นะครับตัวนี้เข้ามา1ตัวครับ วันนี้ก็เลยขออนุญาตรีวิวนะครับผมให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับหรือว่า add ไลน์มาได้นะครับ 087-421-7464 ครับเบอร์โทรก็ด้านหน้าเลยนะครับ 095-224-6497 นะครับผม ตัวนี้ปล่อยในราคาอยู่ที่แท่นละ 12,000 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับเป็นสวิตช์เลื่อนนะครับสำหรับตัวนี้เป็นสวิตช์เลื่อนนะครับ ไฟรีเลย์ออกนะครับผมไฟ channel ออกทั้ง2จุดนะครับเปิดเครื่องนะครับผมแล้วก็จะเป็นไฟแสดงสถานะ Channel A Channel B นะครับผมตัวนี้นะครับใช้งานปกติครับตัวนี้ไปดูด้านหลังกันบ้างตัวนี้จะมี cross over ในตัวนะครับตัวนี้มี cross ด้านหลังจะมี cross ในตัวนะครับอาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับผม ท่านไหนที่ยังมองหาอยู่นะครับหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งาน inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้หรือว่าท่านจะเอาไปขับ sub bass นะครับตัวนี้ขับ sub bass ที่กำลังวัตต์ไม่สูงมากนัก ตัวนี้ channel ละ2อิ่มๆนะครับ channel ละ2อิ่มๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีรอยบ้างนะผมมีรอยตามการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ เปิดดูด้านในแล้วนะครับ เดิมๆนะครับสำหรับตัวนี้เดิมๆนะครับ สติกเกอร์ก็ขาดนะครับตามการใช้งานนะครับก็ถือว่าเป็น power amp ที่ อยู่คู่กับ คนไทยเรานะครับนานแล้วนะครับสำหรับ วาเทค Microtech 3600 VZ นะครับดูดีนะครับสำหรับท่านไหนที่เคยใช้นะครับน้ำเสียงนี้สุดยอดไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับตัวนี้ขับเสียงกลาง12นิ้ว15นิ้วข้างละ2ข้างละ3ได้นะครับหรือว่าท่านจะไปขับเสียงเบสนะครับตัวนี้ อิ่มๆเลยนะครับข้างละ2อิ่มๆนะครับสนใจ inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 095-2217464 ครับผม วอเทค 3600 VZ นะครับราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมจัดส่งนะครับค่าส่งก็ตามระยะทางนะครับผมแต่ละพื้นที่นะครับภาคกลางนะครับกรุงเทพ ก็อยู่ที่ประมาณ200 บาทนะครับตัวนี้200 ถึง 250 นะครับขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับภาคเหนือภาคใต้นะครับไกลๆหน่อยก็ประมาณนี้นะครับประมาณ250นะครับผมสำหรับ EP นี้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปวันเสาร์ที่4นะครับเดี๋ยวผมจะพาทัวร์ชมสินค้ามือ2นะครับในส่วนของโซน Power Amp กันบ้างนะครับผม ในส่วนของ Power Amp ก็จะมีในส่วนของ Techno นะครับใครที่ยังมองหา Power Amp Switching นะครับ Techno LD10 นะครับตัวนี้มีอยู่ 2 แท่นนะครับน่าจะเหลืออยู่2แท่นนะครับผม อ๋อ3แท่นนะครับนี่ฝั่งหนึ่งนะครับผมมีอยู่3แท่นนะครับผมยังอยู่นะครับใครที่ยังมองหา Power Amp Switching เป็นแบรนด์ของเทคโนนะครับ LD10 นะครับรุ่นนี้เสียงดีนะครับตัวนี้ปล่อยในราคาที่ 8,000 กับอีก500 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 8,000 กับอีก500 บาทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแอมประกอบนะครับบุญญานะครับ Microtech 2004 VZ นะครับตัวนี้ก็อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น Microtech นะครับเป็น Power Amp 4 Channel นะครับ Microtech ตัว 1,500D นะครับตัวนี้สภาพใหม่นะครับสภาพมือหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ใครที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ปล่อยในราคาที่ 15,000 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น Modify นะครับ Modify PXL 3600นะครับมีอยู่2ตัวนะครับสำหรับตัวหน้าแดงนะครับตัวนี้ปล่อยในราคาอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับหม้อแปลง2ลูกใหญ่ๆนะครับขับ18นิ้วตัวนี้ข้างละ3สบายๆนะครับผมใครที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Honix นะครับ Honix SA 2004นะครับตัวนี้เป็น Switching นะครับตัวนี้ Honix ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับตัวนี้ขับ18นิ้วข้างละ2สบายๆนะครับอิ่มๆนะครับสนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้ครับ SK Audio 101นะครับตัวนี้อยู่ที่ 5,200 บาทนะครับตัวนี้ก็เป็น Switching นะครับผมแรงๆเป็นแอมประกอบของดีทางจังหวัด101อีกแบรนด์หนึ่งนะครับสำหรับ KS KS นะครับขออภัยนะครับ KS Audio 101นะครับผม สนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้ครับผมไม่ว่าเป็น Power Amp Gift นะครับ GP 1204นะครับแล้วก็เป็น Royal นะครับ Royal L 2004นะครับผมตัวนี้ 8,500 บาทนะครับโปร Eurotech นะครับโปร Eurotech มีอยู่2แท่นนะครับสำหรับตัวนี้โปร Eurotech มีอยู่2แท่นนะครับราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับสนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้ครับแล้วก็เป็น MAJ นะครับ Microtech 3000 VZ นะครับเหลืออยู่1ตัวนะครับ สำหรับตัว AJ นะครับผมสนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ sub bass นะครับตู้ sub bass เป็นแบรนด์ของ SC ก็ดีนะครับช่างน็อตก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ร้านนะครับSC นะครับตัวนี้ใบละ 2,800 บาทนะครับผมเป็นของช่างชายต่างจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีทั้งตัวท็อปแล้วก็ตัวรองท็อปนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับเป็นตะแกรงฉีกนะครับตัวนี้ ผมขายอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับส่วนตัวท็อปนะครับอยู่ด้านหลังนะครับผมหลังโกดังนะครับตัวท็อปจะอยู่ที่ 3,900 บาทต่อใบนะครับผมสนใจตัวไหน inbox เข้ามาได้ครับของช่างน็อตนะครับมีทั้งเทอร์โบแล้วก็ BV นะครับสำหรับในส่วนของช่างน็อตมหาสารคามนะครับตัวนี้ใบละ 2,700 บาทนะครับราคาไม่รวม speakon หลังนะครับบวก speakon หลังอีก100 บาทเป็น 2,800 บาทนะครับท่านไหนที่สนใจ sub bass เทอร์โบแล้วก็ BV ของช่างน็อต แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบรนด์ร้านนะครับแบรนด์ร้าน PN Audio นะครับป้ายสีส้มนะครับตัวนี้ ก็อยู่ที่ 2,600 บาทรวม speakon หลังนะครับก็จะต่ำกว่าทางแบรนด์ทางร้านอื่นนะครับผม ในส่วนของ CHM ตัวนี้ลูกค้าน่าจะติดจองนะครับผมที่ผมลงในส่วนของคลิปเรียวไปเมื่อวานนะครับ SK 8000 นะครับตัวนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลูกค้ามารับนะครับถ้าลูกค้า cancel ยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนะครับในส่วนของ CHM SK 4 8000 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นชุด 17,000 นะครับตัวนี้ตู้ 15 นิ้วตัวนี้ก็รอลูกค้ามารับติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่สนใจชุดร้องคาราโอเกะนะครับราคาไม่สูงมากนักแวะเข้ามาชมได้นะครับมาฟังน้ำเสียงได้ที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับในส่วนของตัวด้านบนนะครับจะเป็นในส่วนของตู้ PS นะครับตู้ PS ตู้เปล่า ของแบรนด์ N Audio นะครับของช่างกอทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตัวนี้มีฟิลเตอร์นะครับมีฟิลเตอร์ตะแกรงหกเหลี่ยมครบนะครับเพจด้านหลังครบนะครับสำหรับตู้เปล่าตัวนี้ทางร้านมีจำหน่ายนะครับสำหรับแบรนด์ของ N Audio นะครับแวะเข้ามาฟังน้ำเสียงได้นะครับมาชมได้นะครับราคาถูกๆนะครับไม้อัดเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้15 มิลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีเบ้าเสียบด้านล่างให้นะครับ ในส่วนของ 15 ทางร้านขายอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับสำหรับ 15 นิ้ว PS นะครับแล้วก็จะเป็น 12 นิ้วนะครับ12 นิ้วอยู่ที่ 1,300 บาทต่อใบนะครับราคาตู้เปล่านะครับท่านไหนที่ยังมองหา inbox เข้ามาได้ครับถัดมาจะเป็นในส่วนของดอก 18 นิ้วตัวนี้เป็นของ Monster นะครับเป็นแบรนด์ของ Armature นะครับที่อยู่ในตู้ 18 นิ้วของ Armature ของเฮียซงนะครับใครที่สนใจนะครับ Monster 18125 นะครับตัวนี้ 1,800 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับตัวนี้ ความเร็วเสียงอยู่ที่ 98 dB เลยทีเดียวนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาดอก Monster ไว้5นะครับ18 นิ้วไว้5นะครับสำหรับตัวนี้มีอยู่ 48 ดอกนะครับท่านไหนที่สนใจ inbox เข้ามาได้นะครับดอกเดิมๆสวยๆทุกดอกนะครับ สำหรับ EP นี้ ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านไหนที่ยังมองหาสินค้าตัวไหนหรือว่าไม่ทันที่ผมรีวิวก็แคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะครับเบอร์ไลน์ผมนะครับ 087-421-7464 ครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปช่วงเช้าๆนะครับอ๋อจะเป็นในส่วนของ F Horn ก็มีนะครับสำหรับตู้ F Horn ของช่างอีท101นะครับใบละ 2,600 บาทนะครับใครที่ชื่นชอบน้ำเสียงของ F Horn นะครับนุ่มๆลึกๆนะครับไม่กระแทกมากนักนะครับร้องคาราโอเกะนี้นุ่มๆนะครับผมตัวนี้สำหรับสูตร F Horn นะครับท่านไหนที่ยังมองหาอยู่แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับใบละ 2,600 บาทครับสำหรับตู้ F Horn นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้คลิปช่วงเช้าๆของวันเสาร์ที่ 4 เดือนตุลาคม 2568 ครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ